เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 6 สิงหาคม วันนี้รอบค่ำครับมาเริ่มกันที่อัปเดตข่าวการย้ายทีมของเบนจามินเซสโกดาวยิงตัวเก่งจากอาร์เบไลซิกที่ต้องบอกก่อนเลยว่าแฟนผีน่าเตรียมเฮกันล่วงหน้าได้เลยครับเพราะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานักข่าวชั้นนำทั้งดาวิดออนสตีนจาก The Atlantic และก็ฟาบริซิโอ โรมาโนต่างได้ออกมาคอนเฟิร์มแล้วว่าเบนจามินเซสโกได้ตัดสินใจเลือกที่จะย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่าจะเป็นนิวคาสเซิลแล้วครับถึงแม้ว่าข้อเสนอจากทีมสาลิกาดงจะดูล่อตาล่อใจมากกว่าก็ตามเดี๋ยวเริ่มที่ของดาวิดออนสตีนก่อนนะครับที่ได้ออกมาแจ้งข่าวด่วนแก่แฟนผีให้กระชุ่มกระชวยหัวใจช่วงสักประมาณบ่าย 3 โมงตรงโดยที่เขาก็ได้จั่วหัวก่อนเลยว่าเบนจามินเซสโกนะตัดสินใจแล้วที่จะเลือกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและดีลจะเสร็จสิ้นในไม่ช้านี้ด้วยครับซึ่งแมนยูไนเต็ดกำลังเดินเรื่องปิดดีลเซสโกทันทีที่นักเตะตัดสินใจเลือกย้ายสู่โอลด์ทราฟฟอร์ดทั้งนี้ครับทางดาวิดออนสตีนก็ยังเผยต่ออีกว่าถึงแม้ตอนนี้อาร์เบไลซิกจะตอบรับข้อเสนอจากนิวคาสเซิลที่ตัวเลขมูลค่ารวม 85 ล้านยูโรแล้วซึ่งตรงนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าทำไมแกบอกว่านิวคาสเซิลยื่น 85 ล้านยูโรเพราะว่าตามข่าวเมื่อวานบอกว่านิวคาสเซิลยื่นมาที่ 90 ล้านยูโรด้วยที่จาก 85 ล้านยูโรดังกล่าวนี้ครับเป็นเงินต้นที่ 82.5 ล้านยูโรและก็โบนัสอีก 2.5 ล้านยูโรแต่ถึงแม้ว่าทางไลซิกจะตอบรับข้อเสนอจากนิวคาสเซิลทว่าตัวของเซสโก้เนี่ยชัดเจนครับว่าเขาต้องการแค่ทีมผีแดงเราเท่านั้นและทางไลซิกเนี่ยจะให้นักเตะเป็นคนตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายว่าจะเลือกย้ายสู่ทีมไหนก่อนที่ดาวิดออนสตีนนะครับจะทิ้งท้ายมาว่าถึงแม้ตอนนี้ยังไม่มีข้อตกลงอย่างเป็นทางการระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับอาร์เบไลซิกแต่ทว่าการเจรจากำลังดำเนินไปในทิศทางที่ดีมากๆครับและก็คาดว่าดีลอาจจะจบเร็วกว่าที่คิดเสียด้วย ทางด้านฟาบริซิโอ โรมาโนครับได้ออกมารายงานกับข่าวของเบนจามินเซสโกไม่ต่างจากดาวิดออนสตีนมากนักโดยที่เขาได้ยืนยันว่านักเตะเลือกจะย้ายสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วแถมก็ยังระบุอีกว่าเบนจามินเซสโกบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทีมผีแดงเราเป็นที่เรียบร้อยอีกด้วยครับโดยที่สัญญาจะอยู่ถึงเดือนมิถุนายนปี 2030 หรือว่าเซ็นยาวทีเดียว 5 ปีและเจ้าตัวก็ยืนยันว่าต้องการแค่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นมาตั้งแต่แรกแล้วด้วยที่เหลือจากนี้ครับก็คือให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะไปเคลียร์ค่าตัวกับไลซิกให้จบก็เป็นพอแล้วเลยครับ ส่วนอัปเดตต่อมานะครับเป็นทางด้านของเคทดาวนี่นักข่าวจาก Sky Sports และก็สายข่าววงในของนิวคาสเซิลซึ่งเป็น tier หนึ่งของทีมสาลิกาดงด้วยนะครับได้ออกมายอมรับแล้วเช่นกันว่าเบนจามินเซสโกนะเลือกย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงแม้ว่าทีมสาลิกาดงจะหว่านล้อมเต็มที่แล้วก็ตามแต่มันก็ไม่เป็นผลครับนักเตะดูชื่นชอบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่านั่นเอง และกับอีกรายงานกับเรื่องของเบนจามินเซสโกนะครับเป็นของทางด้านซานลี่ซึ่งเป็นสายข่าววงในของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราครับก็มีอัปเดตเข้ามาเช่นกันซึ่งเขาได้แจ้งมาว่านิวคาสเซิลได้ยอมถอนตัวจากการล่าลายเซ็นของเบนจามินเซสโกแล้วและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับอาร์เบไลป์ซิกกำลังอยู่ในการเจรจาซึ่งทุกอย่างก็มีความคืบหน้าเพื่อบรรลุข้อตกลงเรื่องค่าตัวและก็โครงสร้างโบนัสที่กำลังหารือกันแล้วและตอนนี้เบนจามินเซสโกกำลังรอสัญญาณไฟเขียวเพื่อบินมายังแมนเชสเตอร์เพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายและก็เซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการต่อไปนั่นเองครับ ส่วนกับประเด็นที่หลายคนน่าจะสงสัยว่าทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงยังมีงบและก็ช่องว่างทางการเงินเพื่อปิดดีลเบนจามินเซสโกได้แบบง่ายๆหน้าตาเฉยทั้งที่ก่อนหน้านี้ตามกฎ PSR เพิ่งมีการเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานั้นมี gap ช่องว่างทางการเงินให้ซื้อนักเตะได้แค่141ล้านปอนด์และกับ2ดีลแรกอย่างแรนเอมเบอโมและก็มาดิอุสกุนยารวมๆกันแล้วก็ปาไปกว่า130ล้านปอนด์แล้วไหนกำลังจะซื้อเบนจามินเซสโกในราคาอีกเกือบ70ล้านปอนด์ซึ่งมันก็เกินช่องว่างทางการเงินที่กำหนดไว้แล้วอย่างไรก็ตามครับทาง The Atlantic สื่อน้ำดีของอังกฤษก็ได้ยืนยันไปแล้วกับประการแรกนั่นก็คือค่าตัวกว่า70ล้านยูโรหรือว่าตกประมาณ 62.5 ล้านปอนด์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซื้อมาดิอุสกุนยามาจากวูฟแฮมตันนั้นถูกนำไปรวมในงบบัญชีของซีซั่นก่อนเป็นที่เรียบร้อยครับดังนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยังคงมีอำนาจทางการเงินเพิ่มใน list ที่เหลือในทันทีและหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราจบดีลของเบนจามินเซสโกสโมสรก็ยังจะสามารถลงตลาดในดีลต่อไปได้ทันทีที่คาดว่าจะเป็นในตำแหน่งกองกลางและก็ผู้รักษาประตูตามลำดับครับและอีกข้อมูลกับรายงานของทางเจมส์ดักเกอร์นักข่าว tier หนึ่งของเดอะเทเลกราฟสื่ออังกฤษนะครับก็เผยอีกวิธีที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถจัดการเงินทุนสำหรับปิดดีลเบนจามินเซสโกได้แบบไร้ปัญหาไม่ต้องมานั่งปวดหัวทีหลังนั่นก็คืออย่างแรกเลยครับก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะปล่อยมาคัสแรดฟอร์ดให้กับบาร์เซโลนายืมตัวซึ่งในส่วนนี้ครับก็ประหยัดค่าเหนื่อยของแรดฟอร์ดไปได้มากถึง 12.75 ล้านปอนด์อย่างที่2ครับคือการที่สโมสรทำโครงสร้างการจ่ายแบบผ่อนจ่ายสำหรับดีลของแบรนด์เอมเบอโมและก็มาดิอุสกุนยาอย่างที่3ครับก็ได้ค่าธรรมเนียมส่วนแบ่งจากการขายรวมๆของอดีตนักเตะในทีมกว่า 21 ล้านปอนด์อย่างที่4นะครับเป็นค่าปรับจากเชลซีในกรณีที่ยืมจาดอนซันโชเมื่อปีก่อนอีก 4-5 ล้านปอนด์และสุดท้ายก็อย่างที่5นะครับก็ที่หลายคนที่อาจจะฟังข้อมูลมาไม่ชัดและก็บ่นกันยับยับก็คือการลดค่าใช้จ่ายหลังจากการปลดพนักงานครั้งใหญ่ไปกว่า 250 คนซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญครับที่ช่วยให้ตลาดสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้เดินหน้าไปอย่างง่ายและก็ราบรื่นมากขึ้นและหลังจากนี้ครับการเดินดีลถัดไปในตำแหน่งกองกลางหรือว่าจะเป็นผู้รักษาประตูก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นกว่าเดิมอีกมากหากว่าพวกนักเตะส่วนเกินอย่างอันโตนี่เจดอนซันโชอาเลฮันโดรกานาโชและก็ไตเรลมาเลเซียย้ายออกจากทีมครับเพราะว่านอกจากสโมสรจะได้เงินค่าตัวแล้วค่าเหนื่อยในทีมก็จะลดลงอย่างมากอีกด้วยโดยเฉพาะในรายของเจดอนซันโชและก็อันโตนี่เมื่อ2คนรวมกันนะครับก็ลดค่าใช้จ่ายเรื่องค่าเหนื่อยไปได้มากถึง31ล้านปอนด์ต่อปีกันเลยทีเดียวครับ มาต่อกันที่เรื่องราวของราสมุส ฮอยลุนที่ต้องบอกว่าเป็นเอฟเฟกต์จากการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรากำลังจะปิดดีลเบนจามินเซสโกเข้าร่วมทีมนะครับโดยทางซามูเอล ลักเฮิร์สนักข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่อท้องถิ่นครับได้ออกมาเปิดเผยว่าราสมุส ฮอยลุนได้ทำใจยอมรับว่าเขาอาจจะถูกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบีบให้ย้ายออกจากทีมหากว่าเบนจามินเซสโกย้ายมาร่วมทีมสำเร็จดูที่แหล่งข่าวของสื่อท้องถิ่นเจ้านี้นะครับที่ใกล้ชิดกับฮอยลุนนะก็ยอมรับมาว่าหากฮอยลุนไม่ได้เป็นที่ต้องการหรือว่าจับตามากนักอาจจะทำให้ฟอร์มการเล่นดีขึ้นก็ได้แต่ยังไงท้ายที่สุดแล้วครับราสมุส ฮอยลุนก็จะต้องหาทางย้ายออกจากทีมก่อนเส้นตายตลาดนักเตะวันที่ 1 กันยายนนี้นั่นเอง มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวในแผงแดนกลางบ้างครับหลังจากดีลนี้อาจจะเป็นโฟกัสต่อไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะว่าทั้งฟาบริซิโอ โรมาโนหรือว่าจะเป็นลอรี่วิทเวลต่างก็มองว่ารูเบน อาโมริมอยากจะได้กองกลางใหม่สักคนหนึ่งเพราะเขาเห็นจุดผิดพลาดตรงกลางสนามโดยเฉพาะเรื่องการบิวอัพเกมที่นักเตะตำแหน่งมิดฟิลด์ในทีมหน้าตอนนี้ยังไม่มีใครสามารถทำได้เลยด้วยและต่อเนื่องกับเรื่องดังกล่าวครับล่าสุดทางสื่ออิตาลีอย่างลากาเซตาเดโลสปอร์ตได้ออกมาเปิดเผยว่ายูเวนตุสที่กำลังเจรจากับทางมอร์เทน ฮุยมันแดนกลางกัปตันทีมวัย 25 ปีของสปอร์ติ้งลิสบอนอยู่นั้นพวกเขาเริ่มมีความกังวลแล้วครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราเนี่ยจะเข้ามาแย่งชิงตัวนักเตะรายนี้ทันทีหลังจากที่มีการปิดดีลกองหน้าที่คาดว่าจะเป็นเบนจามินเซสโกได้สำเร็จนั่นเองครับซึ่งกับความสนใจในตัวแดนกลางทีมชาติเดนมาร์กรายนี้นะครับทีมผีแดงของเราเองนะก็มีข่าวลือกับทางฮุยมันมาเป็นระยะเหมือนกันแต่ทั้งนี้ครับมันก็ยังคงไม่ชัดเจนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจอดีตกัปตันคู่บุญรายนี้ของอาโมริมที่ลิสบอนจริงเท็จแค่ไหนซึ่งก็คงต้องรอรายงานสื่อที่น่าเชื่อถือกว่านี้เล่นข่าวกันก่อนเลยครับ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 6 สิงหาคมหากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ